สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการต่างประเทศการวางรากฐานความสัมพันธ์ทางการทูตสู่อนาคต วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวีทอดพระเนตรนิทรรศการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการต่างประเทศการวางรากฐานความสัมพันธ์ทางการทูตสู่อนาคต จัดโดยกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่ทรงวางรากฐานด้านการต่างประเทศของไทยรวมทั้งเผยแพร่สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของงานด้านการต่างประเทศของไทยการดำเนินงานนโยบายและบทบาทการทำงานในเวทีระหว่างประเทศเพื่อความก้าวหน้าและประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีการจัดเสวนาวิชาการและการจัดนิทรรศการ ห้า หัวข้อประกอบด้วยการก่อตั้งกระทรวงการต่างประเทศการเปลี่ยนผ่านและพัฒนาการทางการทูตไทยบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศการทูตสาธารณะการทูตวัฒนธรรมและการทูตเพื่อประชาชนรวมทั้งหัวข้อภาพเก่าเล่าเรื่อง ภายในนิทรรศการจัดแสดงสารคดีประวัติศาสตร์การทูตไทยเล่าถึงประวัติศาสตร์การทูตไทยในช่วงเวลาและเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆจากปูชนียบุคคลด้านการต่างประเทศการจัดแสดงประวัติความเป็นมาของกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่การสถาปนาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยสิบแปด โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แยกกรมพระคลังมหาสมบัติออกจากกรมท่าและทรงแต่งตั้งเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดีท้วมบุญนาคเป็นผู้ว่าการต่างประเทศหรือเสนาบดีคนแรก ต่อมาพระราชทานวังสรานรมเป็นที่ทำการแห่งแรกก่อนย้ายมายังอาคารปัจจุบันณถนนศรีอยุธยา การจัดแสดงพัฒนาการด้านการต่างประเทศของไทยในแต่ละยุคสมัยตลอดจนบทบาทการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยในการสร้างความร่วมมือการเจรจาต่อรองแก้ไขปัญหารวมทั้งการจัดการกับวิกฤตระหว่างประเทศและแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของไทยต่อบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลง นิทรรศการยังจัดแสดงเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ต้นฉบับและฉบับจำลองภาพถ่ายและสิ่งของทางประวัติศาสตร์ทางการทูตมีการจัดแสดงประตูบัวแก้วจำลองหนังสือเดินทางในอดีตจนถึงหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันและการถ่ายภาพที่ระลึกที่ เอ ไอ Photo Booth นิทรรศการจะเปิดให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้าชมจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสมาพันธรัฐสวิสและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมที่ประทับ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส พระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้ถวายงานเฝ้าตามลำดับดังนี้ นางสาวพรรณภาจันทราลม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น นำคณะข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น เฝ้าถวายของที่ระลึก และนางสาวอุศนาพีรานนท์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา นำคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา เฝ้าถวายของที่ระลึก จากนั้นเสด็จออกณห้องอาหารโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวอุศนาพีรานนท์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา และคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ เนื่องในโอกาสเสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิส และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังเสร็จสิ้นพระกรณียกิจ ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินของสายการบินสวิส อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสองสี่ ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติเจนีวา นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ไปยังสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีนายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นางสาวประเพ็ญพิมพ์ ประจนปัจจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก เฝ้ารับเสด็จ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติมิวนิก นครมิวนิก รัฐไบเอิร์น สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และต่อมาเสด็จไปยังอาคารห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติมิวนิก โดยมีนางกิตติกาทองประเสริฐ ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกเฝ้ารับเสด็จ จากนั้น เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง เสด็จถึงยังโรงแรมไบเออริสเซอร์โฮฟ มิวนิก โรงแรมที่ประทับ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางนครมิวนิก รัฐไบเอิร์น สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ณ ที่นั่น ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก คุณหญิงบาบาร่ารีเพล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก และประธานกรรมการผู้จัดการโรงแรมที่ประทับเฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการเมืองของโลก ซึ่งมีพื้นที่อยู่บริเวณใจกลางทวีปยุโรป มีพรมแดนติดกับ เก้า ประเทศ ทำให้เยอรมนีเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงที่สำคัญ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ โดยมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรป และติดอันดับต้นของโลก เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี โดยเฉพาะในด้านยานยนต์ วิศวกรรม เคมีภัณฑ์ และเครื่องจักรกล นอกจากนี้ ในด้านวัฒนธรรม ยังมีรากฐานยาวนาน ตั้งแต่ยุคอาณาจักรโรมันจนถึงปัจจุบัน สามารถผสมผสานความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ เข้ากับการรักษาคุณค่าทางสังคม และวัฒนธรรมได้อย่างลึกซึ้ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก รัฐไบเอิร์น สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานรางวัลพระเกี้ยวธรรมจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปอาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษามหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเป็นประธานในพิธีประทานรางวัลพระเกี้ยวธรรมจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณบุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคมส่งเสริมพระพุทธศาสนามีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมประกอบด้วยพระมหาเถระและพระเถระ หกสิบเก้า รูปและประชาชนที่ได้รับคัดเลือกในด้านต่างๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเช่นด้านความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงานด้านผลงานวิชาการหรือผลงานสร้างสรรค์ด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรม นอกจากนี้มูลนิธิยังมีมติมอบรางวัลพระเกี้ยวธรรมจักรแก่จิตอาสาและประกาศนียบัตรแก่จิตอาสาดีเด่น โอกาสนี้ถวายทุนการศึกษาแด่สามเณรโรงเรียนสาธิตศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสิบรูปและประทานทุนแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ยี่สิบ คน และประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางของการดำรงตนที่ดีต่อไป ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการดอกไม้พระอรหันต์ให้ตระหนักถึงสังขารสภาพความเป็นจริงของร่างกายและความไม่เที่ยงของทุกสิ่งบนโลกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพุทธศาสนิกชนควรหมั่นฝึกจิตและวิปัสสนากรรมฐานพิจารณาความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือไตรลักษณ์นำไปสู่หนทางพ้นทุกข์ ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทและเททองหล่อพระพุทธคันธรราชปิยนาถวชิรพัฒน์ณวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาท และเททองหล่อพระพุทธคันธรราชปิยนาถวชิรพัฒน์พระพุทธรูปต้นแบบพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทกับปลูกต้นชัยพฤกษ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระวิหารพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช วัดทรงเสวยร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทจัดสร้างอาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทเพื่อเป็นสถานที่จัดประชุมและกิจกรรมของคณะสงฆ์เป็นสถานที่ใช้ประโยชน์ร่วมกับทุกภาคส่วนสร้างขึ้นบนพื้นที่ของพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทซึ่งเดิมเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ในบริเวณวัดทรงเสวย พระราชวชิรกิจจาธรเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทและเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารในฐานะประธานการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทรับสนองมติมหาเถรสมาคมจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสถานที่ประชุมอบรมสัมมนาและปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขนาดใหญ่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดชัยนาท พระรังสีวชิรคุณเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยเป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาท พระพุทธคันธราชปิยนาถวชิรพัฒน์พระพุทธรูปต้นแบบพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปปฏิมายืนปางขอฝนเลียนแบบศิลปะอินเดียแบบคันธรราช พระพุทธรูปคันธรราชเป็นพระพุทธรูปอำนวยความอุดมสมบูรณ์สร้างขึ้นเป็นพระขอฝนใช้ในพระราชพิธีพิรุณศาสตร์และงานพระราชพิธีพืชมงคลเพื่อความเป็นมงคล อำนวยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลพื้นดินอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์เมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานที่อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาท วัดทรงเสวยเดิมมีหลายชื่อเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจสอบลำน้ำเก่าแม่น้ำมะขามเฒ่าหรือแม่น้ำท่าจีนได้เสวยพระกรยาหารณวัดหนองแคชื่อเดิมในสมัยนั้นโดยเสวยยอดหวายโป่งกับน้ำพริกปลามัจฉะและมีพระราชดำรัสกับชาวบ้านว่าต่อไปให้เรียกวัดนี้ว่าวัดเสวยแต่ชาวบ้านได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเติมคำว่าทรงไปด้วยจึงเรียกว่าวัดทรงเสวยมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดทรงเสวยอุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชและพระราชทานสิ่งของเครื่องสังเค็ดงานออกพระเมรุพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชแก่วัดทรงเสวยจำนวนหนึ่งสำรับ ปัจจุบันวัดเก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ห้าวัดทรงเสวยมีพระรังสีวชิรคุณเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาสิบสามรูป องคมนตรีประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ประชุมรับทราบการปรับปรุงคำสั่งคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาและคณะอนุกรรมการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของหน่วยงานต่างๆผลการดำเนินงานรอบปีที่ผ่านมาอาทิโครงการขยายเสริมเพิ่มเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของศูนย์ศึกษาการพัฒนาและศูนย์สาขาปัจจุบันมีศูนย์เรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระหว่างกปร.และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอางที่ได้รับการขึ้นทะเบียนได้สร้างเครือข่ายทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอาทิมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นต้น ที่ประชุมยังร่วมพิจารณาแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาและกิจกรรมที่สำคัญอาทิ ทบทวนหลักสูตรที่มีอยู่เดิมหรือเพิ่มเติมหลักสูตรใหม่การจัดทำแผนงานโครงการเทิดพระเกียรติ หนึ่งร้อย ปีวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแผนงานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมทั้งแนวทางการพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนาที่ยั่งยืนเผยแพร่พระราชปณิธานแนวคิดและผลสำเร็จจากการพัฒนา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมจิรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ